สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไว้กลับมารับหน้าที่เป็นพิธีกรต่อแล้วนะคะ
จะว่าไปวันนี้เราสองคนใส่เสื้อเหมือนกันเลยนะเนี่ยน้องไวส์
อุ๊ยนั่นสิคะบังเอิญจังเลยนะคะเนี่ย
ของมันต้องมีต้องใส่เนอะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆก็สามารถใส่เสื้อตัวนี้ได้เหมือนกับไว้แล้วก็พี่ตากล้องเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พวกเรามีเสื้อช่อง โอเว่อร์VOICE ขายแล้วล่ะค่ะ ที่เว็บไซต์ร้าน เซอร์เซล ลิงก์สั่งที่ใต้ description เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลด 10% อยู่ด้วยนะ แถมมีลายเสื้อน่ารักน่ารักอีกเพียบเลย เข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ฝากสนับสนุนพวกเรากันด้วยนะคะ
เสื้อดีๆไม่มีไม่ได้แนว
โฆษณากันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
<laughs> ไหนๆก็มีโอกาสแล้วก็ขอสักนิดนึง
แล้ววันนี้เราจะมาถ่ายอะไรกันเหรอ
อะเกือบลืมไปเลยค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนทัวร์ช่องโอเวอร์ไว้กันต่อค่ะ กับตอนเปิดตัวนักพากย์ในช่อง EP ที่ 5 ค่ะ
วันนี้จะเป็นใครกันบ้างนะ
นั่นสินะ วันนี้จะเป็นแก๊งผู้ชายหรือแก๊งผู้หญิง หรือจะเป็นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายกันนะ
งั้นก็รีบเข้าไปดูข้างในกันเถอะ
ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ลิมมี่
วันนี้ดูสวยเป็นพิเศษเลยนะ
นั่นสิคะ วันนี้สวยเป็นพิเศษเลยนะคะเนี่ย มีอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ
สวัสดีจ้า แหม ก็วันนี้น่ะ มีนักพากย์หนุ่มๆชายล้วนมากันนะจ้า
อุ้ยทุกคนคะ พี่ลิมมี่ spoil มาว่าวันนี้มีแก๊งนักพากย์ชายล้วนล่ะค่ะ
ตอนเดินเข้ามาพี่นึกว่าบอยแบนด์เลยล่ะ
ว้าว แบบนี้สงสัยต้องรีบขึ้นไปดูกันแล้วล่ะค่ะทุกคน
งั้นเราไปดูกันเถอะ
รีบไปดูข้างบนห้องอัดกันดีกว่าค่ะ เอาล่ะค่ะ ทุกคนพร้อมนะคะ ไปพบกับนักพากย์ชายล้วนแก๊งนี้กันเลยค่ะ
ดราเคนนายเองก็ถามอะไรหน่อยดิ
ไมกี้นายกลัวอะไร อะไรฟะเนี่ย
<laughs> ถามเองตายเองไม่ไหวเลยนะเนี่ย เอ๊ะ
ฮ่าฮ่าไงล่ะล้อเองตายเองสมน้ำหน้า
ตลกมากเหรอ
ไงหนุกไหมพวกนายฉันขอเล่นเกมนี้ด้วยคนสิ
ว่าแต่พวกนายรู้ได้ไงพวกเราอยู่ที่นี่กัน ใครบอกเหรอ
ใครบอกกันนะ
มิสยาจัดการไมกี้เลย
ได้ดิชอบฟังเพลงมา
นิดหน่อยแล้วนาย
ก็ชอบอยู่
ชอบเพลงแนวไหนอะ
โนเดท
ไม่เห็นรู้จักเลย เพลงโนเดทมันร้องไงอะ
ว้ายตายแล้วครับสักปลาครับมึงได้ปลาดุกคลองเตย
หูตายแล้ว
วายตายแล้วครับสักปลาคาร์ฟมึงได้ปลาดุกคลองเตย
วายตายแล้ว
เอ้าร้องได้นี่แสดงว่ารู้จัก
ก็เคยฟังอยู่แต่ไม่รู้จักชื่อเพลงอะ
ฮะ
ฮะ
ทำได้ไงแพ้พร้อมกันเนี่ย
พี่นารา วันนี้ไว้ขอสัมภาษณ์พี่ๆนักพากย์เหมือนเดิมนะคะ
โอเค ทุกคนพักก่อนนะ พอดีว่าน้อง Voice อยากจะขอสัมภาษณ์สักหน่อยนะ
ครับ
ทุกคนคะ พี่ๆทั้งสามคนเท่มากๆเลย เหมือนกับที่พี่ลิมมี่บอกเลยล่ะค่ะ
ก็ดูเท่อยู่นะ แต่ว่าก็เท่น้อยกว่าปองตาอยู่นิดหน่อยอะ
แหม อะสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้และปองตะขอรบกวนเวลาสัมภาษณ์สักครู่หนึ่งนะคะ
อยากให้ทั้ง3คนช่วยแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆทางบ้านรู้จักหน่อย
สวัสดีครับผม AKA YUO ครับ ชีวิตไม่แน่นอนแต่ถ้ามีหมอนนอนแน่ครับ
สวัสดีครับผม AKA BEA ครับผม สาเหตุที่หนักใจเพราะมีคุณอยู่ข้างในไงล่ะครับ
สวัสดีครับ ผม AKA NUG นะครับ กลางคืนอย่างห้าว ตอนเช้าอย่างง่วงเลยล่ะ
โอ้โห พี่ๆแก๊งนี้เขามีวลีเด็ดกันทุกคนเลยนะคะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นพวกเราขอเริ่มสัมภาษณ์เลยก็แล้วกันนะ
คำถามแรก พี่ๆทั้ง3คนชอบตัวละครตัวไหนที่ตัวเองเคยพากย์ในช่อง โอเว่อร์VOICE ที่สุดคะ แล้วก็เพราะอะไรถึงชอบคะ
ก็คงจะเป็นมิซึยะนี่แหละครับ เพราะว่าโทนเสียงเขาใกล้ๆผมนะ ก็เลยรู้สึกว่าตอนพากย์ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะ <laughs> กดไซส์ไลน์พวกกูโนเดตกดแต่ตัวท็อปมาไม่เอาโลเกตไม่ตายแล้วครับ สักปลาครับมึงได้ปลาดุกคลองเตยคุราเตโยโรเคเต คาตาวุนาราเบอุซุคุมาตาเธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจัดให้ที่เตียงต่อที่ครัว
ตัวที่ชอบตัวแรกเป็นอเมมุระดามุดะแล้วก็เป็นเอรันเคสครับสองตัวเนี้ยชอบอย่างแรกคือหน้าตา แต่ว่า <laughs> นอกจากหน้าตามันมี character ของเขาที่มันจะมีมุมแบบมุมนี้ของเขามุมน่ารักของเขา แต่ว่าโดยปกติแล้วเวลาพากย์อะหลายคนอาจจะเห็นผมพากย์ในบทที่แบบมันจะเป็นพวกตัวละครสดใส แต่ว่าถ้าว่ากันตามจริงแล้วเนี่ยผมมักจะถนัดพวกตัวอย่างนี้ซะมากกว่าครับ โซเลต้าบาคิริจะว่าไปผมยังไม่มีไลน์ของเธอเลย ขอไลน์หน่อย จะได้ไหมฮะ ครับครับ จะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ <laughs> เรื่องนั้นน่ะนะ ก็ให้มันเล่นกับผมยังไงล่ะยาโฮไดส์เป็นอะไรอ่ะทำไมทำหน้าตาสังกะตายแบบนั้นน่ะ
ราเคนจากเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ครับ เหตุผลก็เพราะว่ามันสุดดีชื่อกูชื่อขาชื่อขี้ยาหินายงาโอ๊ยกูเป็นหัวกูเป็นหัว ชีบอกจะได้กูเป็นหัวเอ้ยที่นี่รับตัดผมสินะ เท่อยู่นะ ไว้ผมจะพาไมกี้กับทาเคมิจิมาตัดรอบหน้าด้วยก็แล้วกันนะ
แล้วแต่ละคนชอบพากย์บทแบบไหนมากที่สุดหรอ
ผมชอบภาคบทที่ต่อสู้กันเล่นมุกกันและมีความฮาอย่างกาวเลยแหละครับ
บทพากย์ที่ชอบส่วนใหญ่จะเป็นบทพากย์ที่มันจะไม่ได้เป็น parody หรือว่าพวกเล่นมุกมาก ส่วนใหญ่นี่คือเวลาพากย์โอไว้อะรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นคนที่ into กับเวลาพากย์แบบเหมือนเป็นคลิปฝึกพากย์ปกติ แต่ว่าก็ชอบนะครับที่มันมีทางช่องเนี่ยได้มีการใส่มุกอะไรไปบ้างร้องเพลงบ้างบางทีอย่างเงี้ยก็ enjoy ดีครับ
ส่วนตัวผมชอบพากย์บทนรกนะ เพราะมันสามารถสร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปในช่องได้นั่นเองฮะ
พี่ๆทั้ง3คนมีอะไรจะบอกกับแฟนๆที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ไหมคะ
เสียงขึ้นจมูกนิดนึงนะ <laughs> ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตาม Overvoice มาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็คอย support พวกเรามาตั้งแต่แรก นะครับผมแล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้มีแบบ กำลังใจในการสร้างสรรค์ความบันเทิงความสนุกให้ทุกคนได้รับชมกันต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ขอให้ทุกคนอย่าลืมติดตามช่อง โอเว่อร์VOICE ด้วยนะครับ
อย่า request ตัวละครที่แหกปากบ่อยๆนะฮะ มันพากย์ยากและเจ็บคอด้วย
อยากให้ทุกคนช่วยพูดฝากช่อง โอเว่อร์VOICE ของเราหน่อยนะ
ก็อยากจะ ขอบคุณช่อง Overvoice นะครับที่ให้โอกาสมา ถ้านับตั้งแต่แรกที่เจอกันเนี่ยก็คือนี่เป็นปีนี้เป็นปีที่3แล้วก็ ที่พามากับ Overvoice อ่ะก็ขอบคุณนะครับที่ติดต่อมาแล้วก็ได้มีโอกาสให้เราได้ร่วมสนุกแล้วก็พัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับ ก็อยากจะ ขอให้ช่อง Overvoice นะครับผม เจริญเติบโตไปเรื่อยๆพร้อมๆกันครับผมเงินทองไหลมาเทมาครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง โอเว่อร์VOICE ด้วยนะครับ
ก็ขอฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้พวกเราพากย์เสียงเป็นอะไรก็สามารถ request ไว้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ
ว้าว ขอบคุณพี่ๆทั้ง3คนมากๆเลยนะคะ ถ้างั้นไว้และปองตะไม่รบกวนพี่ๆแล้วนะคะ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ให้พวกน้องๆเขาพากย์เสียงกันต่อก่อนนะ
ได้เลยค่ะ พี่นารา ขอบคุณนะคะ เอาละค่ะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะกับการสัมภาษณ์พี่ๆแก๊งนักพากย์ชายทั้ง3คน เป็นยังไงกันบ้างคะ คุ้นเสียงพี่ๆเขากันบ้างไหมคะ เสียงมีเอกลักษณ์มากๆเลยล่ะค่ะ
และแน่นอนว่าพวกเรายังไม่จบการสัมภาษณ์นักพากย์ที่ EP 5 แน่นอน เพราะว่ายังสัมภาษณ์ไม่หมดเลยยังไงล่ะ
โอ้โห นักพากย์เยอะจริงๆเลยนะเนี่ย
นั่นสิคะ เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ต้องขอบคุณพี่ๆนักพากย์มากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับเราช่อง โอเว่อร์VOICE
รอบหน้ามาลุ้นกันต่อนะว่าจะเป็นใครอีกบ้าง
แล้วมาเจอกับพวกเรากันต่อที่ EP 6 นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
เราเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สามารถมาอุดหนุนลายเสื้อของพี่ๆนักพากย์ได้ที่ sercel.com นะคะ